สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่กันในคลิป What the Quest นะคะ Quest ประจำวันแปลกๆมากันอีกแล้วนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ นี่ เป็น quest ที่แบบอ่านแล้วอ่านอีกอะคือแบบ อะไรนะ คืออะไรนะ <laughs> ไม่เคยทำอะก็เลย อัดคลิปมาเผื่อทุกคนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เทียนซีซั่นจุดแรกนะคะ อยู่ทาง หน้าบ้านเลย ต่อไปนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ เทียนที่2จะอยู่ทาง ด้านบนนี้ค่ะนี่ แล้วก็ เทียนจุดที่3จะอยู่ด้านหลังตรงนี้ นะคะ ส่วนเทียนจุดสุดท้ายนะคะ จะอยู่ ทางเข้าถ้ำค่ะ ตรงหน้าทางเข้าถ้ำตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเรากดรับเทียน แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราไปทำ quest กันต่อเลยค่ะ ขอเริ่ม quest แรกนะคะ ตรงจุดนี้นะ เป็นปลดสปิริตนะคะ ถ้าโบกมือ น้องจะนั่งอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็กดปลดสปิริตได้เลยนะคะ นี่เรียบร้อย โอเค ส่วน quest ที่เหลือนะคะ จะต้องเข้าไปทำที่เกาะ Sanctuary นะคะ เข้าทางประตูนี้ได้เลย โอเค เรามาถึงเกาะแล้วนะคะ แล้วก็ ให้เราเนี่ยบินตรงลงไปนะคะ แท่นนั่งจะอยู่หน้าน้ำตกเลย นี่ กดนั่ง แบ่งปันสักหนึ่งวิธีเกี่ยวกับการลด การใช้พลาสติกของคุณนะคะ เอาอะไรดีอะ ถุงผ้าแล้วกัน ง่ายดี โอเค ผ่านแล้ว ต่อมานะคะก็ ปลดสปิริตตัวนี้ค่ะ น้องจะนั่งอยู่ตรงข้างๆ ภูเขาไฟตรงนี้เลยอะแต่ว่าเพื่อนเขาปลดไปแล้วนะคะ ก็ไปช่วยเขาเก็บ แสงกันนะคะ สปิริตตัวนี้นะคะ ก็คือให้เราเนี่ยเก็บแสงที่มันกระจัดกระจายตามเกาะนะ ถ้าสายโซโล่จะค่อนข้างลำบากนะ พยายามแบบว่าพาเพื่อนมาด้วยก็ได้ หรือว่า เล่น Quest ตอนที่คนทำเยอะๆอะค่ะ จะทำให้เก็บ quest ได้ไวขึ้นนะคะ อันนี้มีคนมาช่วยทำ เราก็เลยผ่านได้ไวเลย โอเค ต่อมา quest สุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราบินย้อนกลับมาตรงนี้นิดนึง เนี่ย ให้เห็นจุดดำๆ <laughs> น้องก็ยังไม่กลับมานั่งสักทีนะคะ ก็เลยว่า ไม่รู้จะทำยังไงดีอะเพื่อนเห็นไหมจุดดำๆเนี่ยค่ะ จุดของน้อง <laughs> น้องจะนั่งอยู่ตรงนี้นะ โอเค ไปดู quest สุดท้ายกัน ตรงนี้นะคะ ก็คือให้เรามาเยี่ยมชมบ่อน้ำตรงนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้ว สำหรับ quest ในวันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ